เสร็จแล้ว
ยังนะ
โคตรไวเลย ก็กลับสวัสดีชาวโซเฟียทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เรามีไข่มาสองลูกใช่ปะ เราจะมาทำโรตียักษ์ก็คือเราไม่ได้ทำเว้ยแต่เราจะให้บังทำแล้วก็มาดูว่ามันจะอร่อยหรือแบบว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเว้ยก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ไม่ยาวไม่รู้ดิแต่ตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า ไปเดินดูแถวนี้ก่อนว่าแต่เรามามารู้สึกเหมือนว่าจะมาสายนะเรื่องไงไม่รู้เหมือนเขาปิดกันหมดแล้วอะบางทีเห็นปะโล่งๆหมดเลยศรีนครอ่ะ เราไปเดินเล่นกันดีกว่า ไป นะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูหาอะไรกินก่อนดีกว่า
อะไรขาย
อันนี้ขายปะเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ย ขายปะ
ไอศครีมอะ
อ๋ออ่าแล้วยี่ห้าหนึ่งอัน
ไอศครีมมีวานิลาช็อกโกแลต two-tone เอาอะไร
เอาเอาช็อกโกแลต น่าอร่อยเนี่ย แต่ผมอยากซื้ออันใหญ่อ่ะนั่นน่ะ
ไม่ขายอันใหญ่อะ
อันใหญ่แม่ค้าไม่ขาย ไม่ได้ เสร็จแล้ว
ยังมั่ง
เนี่ยโคตรไวเลย
ขอบคุณครับ
ที่เหลือทิปนะพี่
ขอบคุณมากนะ
ครับไม่เป็นไรครับเป็นยังไง ดูดีดูดีไอติมใหญ่ปะ อืมไปได้มันเป็นเหมือนโกโก้อะ คล้ายๆโกโก้อะ ลองไหมตากล้องลองไหม
กินก่อนเลย
กินก่อนเลยเลียหมดแล้วดิ
เออ
จะไปทำคอนเทนต์ของเราดีกว่าก็คือโรตียักษ์อะไม่รู้จะยักษ์ขนาดไหนเราเตรียมไข่มาสองฟองนะเดี๋ยวให้ครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ก็นั่งกินไอติมก่อน เดี๋ยวเรื่องร้าน อะไร ใช่ปะอันหนึ่งธรรมดาใส่ไข่อันหนึ่ง นี่ของผม เอา
อันนี้ไม่ก่อนมั้ย
กี่อันดีวะเอาอันนี้อันนึงก่อนเอาแค่อันนึงก่อน ให้ให้ถ่ายดิ เอากี่อันดีเพื่อนๆ
ตามงบครับ
ธรรมดาธรรมดา หน้าเซเว่นบอกดิ คุณหนุนบังได้หน้าเซเว่น
เซเว่นป้อมหนึ่ง หน้าตลาดวิรกร
เอาแค่อันเดียว อันนี้ อันนี้คือใส่ไข่นะของผมจะพิเศษกว่านี่ดูเดี๋ยวดูพิเศษ ตอนแรกผมก็จะลองทำแล้วดูแล้วกินไม่ได้หรอกไม่ได้แน่นอนละ
ได้บางพวกลองได้
อืมให้บังนี้ว่ะ หันมานี่ ไอ้นี่เราก็ใส่ไว้สามสามอันนะดูดูดูใหญ่ขนาดไหนดูดิดูดิดู
อยากดูก็ทำ
โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่แค่ไหนวะ
ใหญ่ เยอะกินไม่ได้อะไม่มีที่
ลองลองลอง นี่ นี่ก็คือของลูกกระจอกของลูกกระจอกตากล้องผมนะ ดูดูของผมดูโอ้โหสุดยอดเบลเลอร์ น่าจะนุ่มนุ่มกว่าเดิมป่ะ ผมว่านุ่ม
รวมกัน
เดี๋ยวเราจะลองดูกินกันว่าโอ้โหสุดยอดขนาดไหนเราดูกันอ่ะ เออบังนี้ โสดปะบัง บังโสดปะถามบัง โสดปะ
สด
นี่นะก็โสด
เอาอะไรครับเนี่ย
ลูกร้องอยู่ที่บ้านแล้ว อ้าว บอกป้าหิวนม
มีตัวให้
นี่ บอกป้าหิวนมหิวนม ข้าวเลย
กินกินคือกินตัวนะ
ฮะ
คนเดียวนะ
คนเดียวเออ นี่ร้องร้อง
เอามาจะเห็นแล้ว
นี่ <laughs> เฮ้ย สามแผ่นดูสิต้องลองสามแผ่น ขนาดต่างกันเลยนะเห็นปะ
รอก่อนนะ
ใหญ่จัด
ใช่ เออรถวิ่งแรงหนาวะ
แม่ต้องมาวะ
ฮะ
สูนุ่มให้ได้ปะ
ได้ได้ นมนมไอ้นี่นะนมข้นนะนะ
เออน้ำผลไม้เลย
ได้
แมสหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอาแมสก่อนไปเราไปกันซื้อ
มึงไปวัดอุณหภูมิก่อนวะ
ต้องแล้ว หกแล้ว อ่าอันไหนวะนี้เนาะ
เออเออนั่นแหละ
นี่บางน่าจะเอา
ใช่
โอ้โทรศัพท์อีโทตีนซื้อ
อุ้ย เดินชนเขาไอ้เพียจับข้างหลังกูดิ
กูบอกจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหรอเอาไป ไม่ได้เลยร้านก๋วยเตี๋ยว
รออะไรอะ
หกหมดแน่นอน นี่ครับ บางใช้อ่ะดูดิบางใช้ผมอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาท
เอาที่บาท
สี่บาทกันค่ะ
ที่เหลือดีครับ
A few moments later.
นะครับ
โสดลูกสามคน
อ่า น้ำตาล
นิดนึง เท่าไหร่
สามก้อน สี่สิบบาทครับ
เนี่ยนี่ด้วยนะ
โอเค
ถูกถูกร้านนี้ถูกถูก
ถูกมากนะ
อืมถูกมากเลย แต่ว่า ให้แฟนบังดูคลิปนี้ ให้แฟนบังดูคลิปนี้ด้วยนะเขาบอกเขาโสดนะ โสดลูกสาม
กลับไปพรุ่งนี้ไม่มาขายแล้วเมา
<laughs> อยู่ไม่ได้ นี่ที่หูอันเบลเลอร์เลยเห็นปะ หั่นเป็นแว่นแล้วกินโหน่าจะ โอ้เป็นไง บองข้าวหลามแม่เปลี่ยนถุงได้เห็นไหม
ถุงเล็กจัดอะ
ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่เป็นไร ครับอืมหกสิบใช่ไหม
ครับผม
ครับ เออก็ได้แล้วครับดูเตรียมเบลเลอร์เลยอ่ะเนี่ยต่างกันปะต่างกันปะ ก็เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า ปิดคลิปเลยไหม ปิดปิดเลยปะ
กูไม่ไปกินนะเออปิดปิดเลยก็ได้
ปิดเลยดีกว่าแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าแล้วจำคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตาม ผมสร้างเพจไว้ใต้นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้โอเค